สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านกันอีกหนึ่งครั้งครับพบกับแนวทางในส่วนของหวยรัฐบาล วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของสูตรเก่า นะครับชนใหม่ก็จะเป็นสูตรเด่นรัฐบาลพักหลังมาสูตรเก่ากับใหม่มันไขว้จับกันเองออกนะครับผมก็มาลุ้นกันต่อนะว่าผลงานนั้นจะเป็นยังไงก็จะพยายามลงให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับ ผลงานของที่สามสิบในส่วนของสูตรนี้นะครับ ตัวสูตรเก่าจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งไม่มาเนาะผลที่ออกนะครับสามตัวบนห้า สี่ สี่ สองตัวล่างแปด เก้าสูตรใหม่นะครับในส่วนของเก้า สอง ห้า แปดติ๊กเก้า สอง ห้าเป็นตัวเด่นนะครับมาทั้งสามตัวแต่ว่าห้านั้นไปหลักร้อย แปดกับเก้าออกด้วยกันนะครับผม เข้าล่าง นะครับในส่วนของ สูตรนี้นะครับสำหรับวันที่สามสิบที่ผ่านมา มาดูวันนี้ครับ สิบเจ็ดมกราคม สองห้าหกหกนะครับผม <coughs> สามตัวท้ายและสองตัวล่างตั้งเป็นหลักเป็นเกณฑ์ หลักหน่วยนะครับบวกด้วยผลของสองตัวล่าง นะครับผม สี่ บวกด้วยเจ็ด เท่ากับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็น ประเด็น หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ <coughs> ทีนี้ สูตรใหม่ นะครับวิธีการง่ายๆก็คือ สามตัวบนรวมด้วยกันนะครับห้า สี่ เก้า เก้า สี่ สิบสาม นะครับผม ก็จะได้ตัวเลขก็นั้น สาม หก เก้า สอง ชนสองกับสาม ตัวที่น่าสนใจสำหรับหนึ่ง สอง สามนะผมติ๊กนะครับ หนึ่ง สอง สามผมติ๊กสองกับสามเนาะ ด้านล่างสาม หก เก้า สองมันชนสองกับสามครับ สาม หก เก้า สอง สาม หกกับสองชนหกกับเก้า สองก็ชนเช่นกัน โอ้โห <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมพยายามมาทำคลิปให้ อาการยังไม่ค่อยดีเลย ข้างบนสองสามข้างล่างหกเก้าซึ่งมันติดอยู่ด้วยกันแหละแต่ผมไม่แน่ใจ ว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่จะต้องติดมาหรือเปล่าผมติ๊กตามตัวเลขที่มันชนเนาะ และนี่ก็คือในส่วนของสูตรหวยไทยนะครับคำนวณเลขเด่นและสูตรเก่าชนสูตรใหม่และภาคหลังมานี้มันจะออกด้วยกันเองนะครับก็จับตาจดสถิติดูกันต่อไปในส่วนของสูตรนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเนาะสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ใครที่ติดตามสูตรนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าเสี่ยงโชคอย่างมีสติขอให้ทุกท่านมีโชคกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ